ไก่แตกแซวๆ ไก่กำลังแพร่ครับพี่น้อง เพราะว่าแม เอาแมวหนีแล้วนะครับ แมวมันกินลูกไก่ครับ ไก่กำลังได้ลูกนะครับ เป็นตัวนี้จักได้ลูกตัวเดียวหนึ่ง พู้นทางพู้นก็มีครับ ไก่จนสิดับเนาะ แมวกินไก่ครับ มันกินลูกไก่ เหลือไก่เถิกตัวเดียวครับ แต่กี้มีสองตัว มันไล่กันหลายก็เลย เอาออกตัวหนึ่งครับ มีกอข่าอยู่กกม่วงข้างเรือนครับพี่น้อง อันนี้ก็ไก่แม่ ไก่แม่ลูกอ่อนด้วยนะครับ ได้ตัวเดียวคือกันตัวเนี้ย บ้านมาห้องห้างไก่ไว้นี่พี่น้อง มาไข่เหรอ มันหาหม้องไข่ อืม ไข่ละหน่วยหนึ่งมาสั่ง มันบ่มีหม้องไข่เนาะ เพราะว่าแต่กี้รกไก่อยู่หม้องนี้เดะครับ รกไก่อยู่ เอาออกกับเล้าเนาะ บ้านย้ายไก่มาพี้ บ้านม่วนมันบ่มา มันไปนอนเทิงกกม่วงหั้นครับพี่น้อง เทิงกกม่วงข้างหลังห้องน้ำ บ้านมันบ่มีหม้องไข่ครับพี่น้อง มันก็หาหม้องไข่มาเช้า ตัวนั้นครับ นั่นนั่นที่มันอยู่กับตัวเถิกนั่น นะ ไก่แม่นี่สองปีแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง สบายดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ Good afternoon everybody นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ทางอเมริกา แคนาดา และต่างประเทศอื่นๆนะครับ ที่บ่ได้เอ่ยถึงนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็แลงๆแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สีข้าวแล้วก็ <coughs> ตอนเช้าก็มีพ่อของน้องคู่กรณีนะครับ มาคุย อ่า ตกลงนะครับ เรื่อง ไอ้ค่าชดใช้ ค่าชดเชย อ่า รถระหว่างจอดซ่อมนะครับ อ่า ก็คือ เดี๋ยวผมไปนั่งกันครับ มันสิปวดแขน ผมไปหาไม้เซลฟี่กัน มาพี่น้อง เดี๋ยวสิมานั่งเล่าสู่ฟังนะครับ เออแบบเป็นแปลนแล้วครับ เมื่อกี้ผมอัดไปแล้วเลยรอบหนึ่งครับ ผมรู้สึกว่าผมเว้าบ่บ่เรียงนะครับ บ่บ่เป็นขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวสิมาเว้าเป็นขั้นตอนนะครับ ฟ้าวเว้าหรือสิฟ้าวไปเฮ็ดแนวกินนะครับ ว่าสิลาบซอยปลามื้อนี้ครับ ครับก็นั่นล่ะครับ พี่น้อง ก็เขาเจ้าก็มาคุยมาเช้านะครับ อ่า พ่อของน้องคนที่อ่าคู่กรณีเนาะก็คือมาตกลงค่าอ่า เสียเวลาผมนะครับ คือมันจำเป็นต้องจ่ายแล้วครับ เพราะว่าผมมีงานนะครับ ถ้าผมบ่มีงานก็คือโดยมาตรฐานทั่วไปคือตามกฎหมายก็คือมื้อละห้าร้อยอยู่แล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ อ่างานของเราที่สิเสียเสียหายไปเนาะ แต่ที่นี่อ่า อ่าในการจอด จอดซ่อมผมนี่ครับ ผมเรียกร้องแกไปก็คือ อ่า มื้อละหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ เพราะว่าถ้าจอดมื้อจอดซ่อมเนี่ยก็คือมันคาบเกี่ยวกันกับมื้อผมมีงานเนาะ มื้อผมมีงานนี่ห้ามื้อนะครับ ผม อ่าเช่ารถกับลูกค้ามื้อละพันห้านะครับ ก็คือผมเอาพันห้ามาคูณห้านะครับ มันก็สิได้เจ็ดพันห้านะครับ พี่น้อง ถ้าเรียกร้อง สิบมื้อมื้อละ ห้าร้อยกับห้าพันครับก็ดิบกันบ่ดิบกันอยู่อ่าสองพันห้าเนาะ แต่ว่าเผอิญผมมีงานผมก็ต้องเอางานผมมามาเป็นตัวตั้งนะครับ พี่น้องคิดตามนะครับ สิเข้าใจนะครับก็เอางานผมมาเป็นตัวตั้งมันก็เจ็ดพันห้าเนาะเพิ่นก็เข้าใจครับ ผมอธิบายเพิ่นให้เพิ่นฟังนะครับ ว่างานผมเป็นจั่งใดจั่งใดนะครับ ให้เพิ่น ไปเบิ่งในช่องผมก็ได้นะครับถ้าเพิ่นบ่เชื่อก็ได้ ก็บ่ว่ากันครับ พี่น้องก็เลยคุยกันตกลงกันกับเพิ่นนะครับ เพราะว่ามันคาบเกี่ยวกันกับมื้อผมมีงานห้ามื้อเนาะผมก็เลยเอา ห้ามื้อนี่มาคูณหนึ่งพันห้าร้อยบาทหนึ่งพันห้าร้อยบาทนี่ก็คือถ้าสมมุติว่าผมบ่มีรถผมไปเช่ารถข้างนอกก็ผมก็ต้องจ่ายหนึ่งพันห้าร้อยบาทอยู่แล้วนะครับ ไปเช่ารถอยู่ปากเซนะครับ อ่าคันหนึ่งที่เป็นกระบะหรือว่ารถเก๋งก็ ลดหลั่นราคากันตามลำดับนะ นั่นแหละครับ พี่น้องก็เลยอ่า เรียกร้องกับเพิ่นไปทั้งหมดเป็นเงินเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับ เพิ่นก็ขอต่อรองลดลงมาได้บ่ครับก็ซอยๆกันเพิ่นว่าเนาะ ผมเพิ่นก็ต่อลงมาห้าพันบาทเนาะผมก็เลยว่าเอาเอาจั่งซี้ค่ารถ ที่เหมารถจาก ถ้าผมรับแขกไปเช่ารถอยู่ปากเซน่ะ ผมรับอ่าผมเหมารถจาก อ่ อุบลไปฮอดช่องเม็กนี่สองพันห้า ผมเอาห้าพันอ้ายจ่ายผมซอยสองพันได้บ่มันก็ว่าจั่งซี้ผมอ่าผมเว้าขาดขาดตรงตรงก็คือคือพ้อกันครึ่งทางเนาะก็คือผมเอิ้นหกพันได้บ่นะครับก็คือถ้าอ่าขาดเหลืออิหยังจั่งซี้ผมสิรับผิดชอบเองก็คือว่าช่วยช่วยกันผมว่านะครับเพิ่นก็โอเคครับอ่าก็คือคุยกันแบบว่าตกลงกันเข้าใจแล้วก็รวดเร็วดีนะครับพี่น้องครับผมก็มักหม้องนี้ครับคนใจกับผมผมก็ต้องใจนะครับคือผมบ่เป็นคนแบบว่าร่ำลี้ร่ำไรนะครับพี่น้องกับเรื่องพวกนี้นะครับโอเคก็คือโอเคไปก็คือจบนะครับดีลกันก็คือจบก็คือจบที่หกพันบาทนะครับก็เพิ่นก็อ่าขอโทษขอโพยล่ะครับผมก็อ่าบ่ว่ากันนะครับพี่น้องคนบ้านเดียวกันเนาะมันก็จั่งใดล่ะมันได้เกิดมาแล้วอุบัติเหตุมันบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดดอกครับพี่น้องแม่นบ่ล่ะเนาะเอาล่ะครับพี่น้องนั่งเว้าหลายนาทีล่ะสี่สี่นาทีล่ะเดี๋ยวสิได้ไปเฮ็ดแนวกินก่อนครับมื้อนี้พอดีอั่นอีพ่อเอาไอ้เงินค่าน้ำมันให้หลานเลาอะนะครับไปสูบหลุมอยู่นาสูบสระปลาอยู่นาครับได้ปลามาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งปลานะครับจ้างเขาเจ้าสูบหลุมให้อะครับสูบสระอยู่นาให้เขาเจ้าเอาปลามาให้ก็สิแม่นโพดสี่ห้ากิโลนะครับปลาข่อตัวเท่าพี้ครับพี่น้องตัวเท่าแขนผมเนี่ยแขนผมบักใหญ่หนึ่งเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับไปมื้อนี้สิเฮ็ดลาบซอยกับต้มปลานะครับเอาเนื้อมันแล้วก็มาซอยแล้วก็มาลวกแล้วก็มาลาบนะครับแล้วก็ส่วนกระดูกกับหัวมันก็เอาไปต้มต้มส้มใส่บักเขือเทศบักขามเปียกเนาะพี่น้องเฮ็ดแบบบ้านบ้านแหละครับไปเฮ็ดแนวกินสู่เบิ่งครับมื้อนี้หลังจาก <coughs> แล้วอะครับพี่น้องก็คือเป็นกันว่าอ่าทุกอย่างที่เป็นการตกลงการคุยกันก็คือแล้วแล้วก็เหลือแต่รถจอดซ่อมอย่างเดียวเนาะสรุปครับก็คือรถจอดท่าจอดซ่อมอย่างเดียวก็คือท่าอะไหล่มาแล้วก็คุยกับทางศูนย์นะครับผมก็คือเหลืออยู่เรื่องเดียวนะครับแต่ว่าผมก็ถือว่าจบในอ่ากรณีที่ผม <coughs> อ่ากับคู่กรณีอะครับก็ถือว่าจบแล้วนะครับเหลือแต่ผมสิดำเนินการไผมันน่ะครับทางคู่กรณีเขาก็ซ่อมรถเขาเนาะผมก็ต้องอ่าท่าซ่อมรถผมนะครับตามหน้าที่ของไผของมันนะครับชีวิตต้องดำเนินต่อไปโอเคครับพี่น้องไปไปเฮ็ดแนวกินกันครับ
นี่พี่น้องปลาตัวบักใหญ่หนึ่งครับ สิแม่นโลล่ะครับตัวนี้ โลบ่ก็สิโลล่ะครับปลาข่อตัวบักใหญ่หนึ่งอุ้ย ตัวใหญ่แรงอีหลีเด้อครับ เดี๋ยวสิคั่วกันครับพี่น้อง
นี่ก็อีกม้วนหนึ่งเด้อพี่น้อง ไอ้ที่สิคั่วไว้เฮ็ดแปะซะนะครับ ก็คือเมี่ยงปลานะครับ สิเฮ็ดเมี่ยงปลาเนาะ น้ำจิ้มถั่วนะครับ สิเฮ็ดแล้วก็คั่วไว้แล้วก็หมักนะครับ ใส่ตะไคร้ใส่กระเทียมพริกไทยเนาะ โอ้ คือตัวใหญ่แท้ตัวนี้ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งว่ามันตัวใหญ่ส่ำใด ป๊าด จับยาก อืม จับแนวใดพี่น้อง มันโตละ หืม เดี๋ยวเด้อ เปื้อนเบิดละ มันแห้งแห้งครับพี่น้อง ป๊าด ต้องถ่ายไกลๆเด้อ <laughs> โอเคครับพี่น้อง รู้แต่ว่ามันใหญ่และแรง เดี๋ยวผมสิชั่งโลให้เบิ่ง อยู่ดีๆเนี่ยนะ สองโล โลครึ่งครับ ป๊าด อื้อ เฮ็ดก่อนเนาะพี่น้อง มันสิค่ำ พี่น้องแล้วเนาะ เนาะ คั่วปลา อันนี้ซี้นมันนะครับ ซี้นปลา เราสิเอามาซอยทีนี้ครับ ซอยบางบาง กับนี่กับหัวกับไข่มันครับ ปลาข่อใหญ่เนาะ มาผมสิซอยกันครับพี่น้อง สิค่ำแล้ว น้องเราก็ซอยมาแบบเป็นจั่งซี้นะครับ ตอนบางบาง เพื่อสิเอาไปลวกนะครับ แล้วก็มาคนใส่ลาบนะครับ มาคนลาบเนาะ ก็คือลาบก็คือทั่วไปนะครับ แต่ว่าสิปรุงน้ำลาบก่อนเนาะ เดี๋ยวจั่งสิพาเฮ็ดนะครับพี่น้อง นี่ก็ซอยได้ประมาณนี้ครับ ผมซอยได้ละครึ่งตัวเลย ครึ่งตัวนี่ครับ อันนี้ก็เป็นหม้อครกตำหัวจิไคร้ไว้ใส่หมักปลาเฮ็ดแปะซะหรือว่าเมี่ยงปลานะครับ หัวจิไคร้กระเทียมนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ เอามาหมักปลา ปลา ปลานี่ครับ นี่ครับ นี่ก็สิหมักปลาเฮ็ดเมี่ยงปลาเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งตอนคนลาบเนาะ นี่พี่น้องปลาเราเหี่ยวเนาะ เราสิเอาใส่ตู้เย็นไว้ ใส่นึ่งมื้ออื่น นึ่งแปะซะนะครับ หรือว่าเมี่ยงปลานะครับ อีเมียกำลังเฮ็ดไอ้ อันนี้อยู่ครับ ลาบซอยนะครับ
โอ้ยไข่ปลา
นั่งพี่น้อง ไข่ปลานะต้มใส่ใบผักติ้วส้มๆนะครับ เอาสิเอาน้ำเอาใส่นี่ครับ คือน้ำหลายแต่จะเอาน้ำมายังเดี๋ยวสิร่วนเนาะ
อืมนี่ล่ะซอยบานเราก็เอาน้ำรวนรินไว้ก็ไปปรุงเคียง
อ๋อ
เราก็เอาเนื้อปลาออก
อันนี้ซุปโลต้ม
สุก
ที่เราสิร่วนนี่นะครับเนาะ ร่วนเนื้อปลาที่เราซอยไว้แล้วนะครับ ต้มสุกแล้วสิ
สุกแล้ว
สุกแล้วครับต้มใส่ดอกผักติ้วใส่ใบผักติ้วเนาะ ใส่น้ำปลาเพื่อความหอมนะครับ ใส่ใบผักกระไชนะครับ แล้วก็ปรุงด้วยบ้าน พอสุกแล้วเนาะปลามันสิเละ นี่ครับพี่น้อง ก็แซ่บเนาะ
ดอกผักติ้ว
ต้มใส่ใบผักติ้วด้วยครับ ต้มปลาขอใส่ใบผักติ้ว มาพี่น้องมาเบิ่งการเฮ็ดลาบอะลาบซอยเอาไปร่วนนะครับ
สุดยอด แซ่บแล้ว ปรุง
มานี่อีเมียสิตั้งไฟร่วนนะครับ ร่วนปลาเนาะ ถ้าร่วนแล้วเราก็สิหยินน้ำออกนะครับเอาน้ำน่ะไปปรุงบ่แม่ เอาน้ำอยู่ในนี่ล่ะครับที่มันสุกแล้วนะเอาไปปรุงใส่บักพริกข้าวคั่ว ผงชูรสนะครับบักนาวนะครับแล้วก็เอามาลาบเนื้อปลานะครับเพื่อบ่ให้เนื้อปลามันมุนเนาะ เดี๋ยวมาถามกันตอนมันสุกครับ ต้มปลาหอมห่วยๆครับ
ไข่ปลา
ไข่ปลาบ้างสินะครับเด้อ ปลากระชิซุกแล้วนะฟูขึ้นเต็มหม้อเลยครับ จากเดิมๆน้อยๆนะครับ อย่าคนแห้งนะครับเพราะว่ามันสิเละ มันตอนบางนะครับ
สุกแล้ว
สุกแล้ว มามาลาบบาดนี้ครับ มาพี่น้องมาปรุงน้ำมันบาดนี่ นี่ก็สิเป็นเครื่องน้ำปลา
เสร็จแล้วบักนาวน้องไง
ข้าวคั่วผักนาว พริกผงนะครับ นี่ครับปลาที่เราลวกมาแล้วนะครับ อันนี้น้ำที่เราเอาออกจากปลาลวกเนาะ มาอีเมียเก็บให้เบิ่งครับ ปรุงน้ำมันจั่งเอามาราดเนาะครับทีนี้เพราะว่า
เอามาเทลง
ไปคนแล้วน้ำปลามันสิหม่นครับ ใส่ข้าวคั่ว น้ำมันต้องให้มันเย็นก่อนเดะครับพี่น้อง จั่งเอามานี่ บ่ซั้นมันข้าวคั่วผักมันสิไข่
น้ำบักนาว
อันนี้น้ำบักนาวครับ ใส่น้ำบักนาวลงไป น้ำปลาแดกเราใส่ตั้งแต่ต้มเนาะครับ ตั้งแต่รวน
ตะลวน ตุ่มแล้วแต่น้ำมันนัวพอดีตั้งแต่มันเรารวน
นี่ครับ เราต้องชิมน้ำให้มันนัวพอดีนะครับ ก่อนตอนรวนใส่ผงชูรส น้ำปลาแดกนะครับ ชิมเบิ่งนะครับ
ชิมเบิ่งล่ะ นัวแซ่บ
ปลามันสดนะครับพี่น้อง มันก็เลยแซ่บ ปลามันหวานอยู่แล้ว ใส่น้ำปลาเพื่อความหอมนะครับ มากินข้าวแลงนำกันครับ ลาบปลา ลาบปลาข่อซอย ปลาข่อใหญ่ครับ โลครึ่ง
ตัวเดียว
แม่น ก็สิเทน้ำลงนะครับทีนี้
นะ น้ำราดเลย
เอาผักลง
อ้อ
คนจักหน่อย
พริกเนาะพริก
ซิกซิกเอานะครับ ถ้าคนมันสิอันนี้เนาะพี่น้อง มันสิ มันสิหม่น เดี๋ยวคนจักหน่อยก็ได้แม่เอาช้อนคน อืมครับ คือว่าโฟกัส อืมพี่น้อง เดี๋ยวผมสิชิมเบิ่งครับ
พอเราเอาน้ำมาใส่อีก ไป แล้วก็
คำใหญ่ใหญ่ครับพี่น้องนี่
ยอด
โอ้ มาชิมกันครับ อืม
ผักก็หลายๆ
มันก็ผักหลายๆครับ
ผัก
อืมแซ่บครับ มากินของกันครับพี่น้อง ปลามันสดครับ มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันบ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนกินเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าหลานยังบ่ทันได้อาบน้ำอยู่ครับ ข้าวเหนียวร้อนร้อนนะครับ ลาบปลา ต้มหัวปลาข่อสดนะครับ บู๊สุดยอดใส่ผักติ้วส้มส้มครับ บักผักไทรนะครับ บักรากขี้นก มะระขี้นกผักหลายๆครับ บักทั่วนะครับ เสียงพัดลมกระดังพัดลมปานลงสีรถมามาครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องเบ้ยไฮโซขนาดไฮโซอาหารอีสานเนาะจักสิหมุนให้หยังหมุนให้พี่น้องเบิ่งครับ เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งแซ่บเพียงซ้ำนี้เนาะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง ThorUbon KhonBanKhame ให้นำเด้อครับ พี่น้องบ่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสร้างรายได้นะครับ ให้กับผมเองนะครับ ครับพี่น้องกะมีหยังกะฝากพี่น้องนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้อ่าฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับ พี่น้องถ้ามีหยังบ่สมมาพาควร หรือว่าอิหยังไปบ่ถูกต้องนะครับก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ พี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย